กันกา นางสาวพัสยานประเสริฐนายโจรดรวรรณกิตาดร กิติก สุจิตาโกศล ยาย นิดาเวสีใน สุรสในลุงรสในลุงรสสิบุตรตลอดถึง โยมทิชันเริ่มตุลวัฒน์รจนาเริ่มตุลวัฒน์ ดรพลวัฒน์รถบุรตาสดาเริ่มตุลวัฒน์ แม่จิตนาเดสุนางสาวกิติยาเดสุนางสาวรสสุคนโคศรีสุธนาบริษัทดับเบิลเอสจำกัดนายกมลชัยเสนสุขนางสาวกมลทิพย์เสน นางเบญจวรรณเสนสุขนางสาวกมลทิพย์เสนสุขนายกมลพันธ์เสนสุขนางปิยนุเสนสุขกมลนิชาเสนสุข ยังจังหวัดโบราณวัดชาลกนิพัฒนพิมพิปะพระรัตนปันวิวัฒน์ธรรมสิวิเศษธรรมสมศรี ตลอดถึง เอกนายรัศมีวัชรเสนของบริษัทแอปป้าพันเอกชัยศรีโกศลยิงรัศมีบุญเพิ่ม นายและคุณตุลชนนักเกกนสาวปุ้ย นาย สิริคงศรีนางจิตสาจิรคงศรี นางเอกบริแก้วบริกิจแก้วอุบล นางสาวมุตรยาทรงทองประภัย นางชัยการบุญโรน นาง ยาสำลิดดีบัวนายสมศักดิ์คงนางชัยพัฒน์คนวงเด็กหญิงดาคนวง นางบรสมีนางอัญชลีหมวง นางสาวปริจิราสิริปภัสรา นายมนคเนศสิริปภัสรา นางสาวนันทิชาสิริปภัสรา นางสาวชมกรรัตนบริทักษ์ นางกริรัตน์นันใจในเจริญนันใจในกรณันใจนางวดีนันชัยยาลตาเลกสิทธิ์ทองลูกหลานนางวิเชนางกดานางสาววิภาดานางสาวรณิดานามวงนายลปิปัตถรปณินายลุรุตจินางสานางสุจิรัตน์ธนิต ตลอดถึงจนนเกียวจำปา วัฒนาเกียวจำปานางอาทิติรัตน์พัฒนาประพันธ์จัดบอศรีภูทร นางสาวนุสรปยานะ นิพัฒน์ปโยหมอเชยวันกันกา นางสาวจิตรเพชรรักษา นางสาวเพชรนิชานันเพชรรักษานางสม รัชยาวงศ์ประเสริฐ นายในพิสิทธิ์ หอมยม นางสุนิตภูรอดนางกอบแก้วสุภวงศ์ นางวงพันธ์ทิพวงศ์ ตลอดถึง นางสาวบัวทิพย์เฟืองสมุทร เด็กหญิงชัญญาสดใสนางกัญญาตันเจริญนายธนกิจตันเจริญนายอิสระเวียงสมุทร ตลอดถึงนายภูแสงจันทร์นางแม่สมแสงจันทร์ นี้โดยเถิดอีมังสัจจวาจังอธิธา มิสัมปติจามินะ
สังสีโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาภภวันตุเมมิเตปะหุหะติพุทธมหาโอนะโมพุทธยะวิรัตโยวิรัโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาหุสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวยนาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาภภวันตุเมมิเตปะหุหะติพุทธมหาโอนะโมพุทธยะวิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาหุสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวยนาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาภภวันตุเมมิเตปะหุหะติพุทธมหาโอนะโมพุทธยะวิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาหุสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา
รวยรวยแล้วก็รวย
สาธุสาธุสาธุ
ปัตโตเมตังปะระชีวินั
สุขโตจุติจิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติ
วิตยาภิกขเว
เจโตวิมุตติยาเสวิตยาภาวิตยาภาหุริกตยายานิกตยวัตถุกตยาอนุทิตยาปาริจิตยาสุสมารัตยาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปติกังอาติอนุทิโสภานาเมตตาเจโตวิมุตติอภิโยสัพพะเมตตาเจโตวิมุตติอภิทิสาภานาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอนุทิโสภานาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภานาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภานาเมตตาเจโตวิมุตติปัจจหากาเลหิอนุทิโสภานาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภานาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเลหิทิสาภานาเมตตาเจโตวิมุตติกตามิปัจจหากาเลหิอนุทิโสภานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพปุคลาสัพเพอัตตาภาวะพยปันนาวราพยปัจ ชานิกาโหตุสุขีอัตตานังพยานันตุสัพพาทิโยสัพเพปุริสาสัพเพอริยสัพเพอนาริยสัพเพจตุมหาราชิกาเทวาสัพเพตาวติงสาเทวาสัพเพยมาเทวาสัพเพตุสิตาเทวาสัพเพนิมาลติเทวาสัพเพปารานิมิตาวสวัตติเทวาสัพเพอินทาสัพเพพรหมาสัพเพจตุโลกปาลาสัพเพยมราชาสัพเพยมปาลาสัพเพสิริกุตระศาสนาอนุรักขโตราปิยปัจจานิกาโหตุสุขีอัตตานังพยานันตุสัพเพยสาสัพพายสิสัพเพกุมตาสัพเพพุทธาสัพเพกินนาราสัพพากินนารีสัพเพนาคาสัพพานาคีสัพเพมนุสสาสัพเพอมนุสสาสัพเพวิยปาติกาสัพเพมิตาสัพเพอมิตาสัพเพมัจจตาวราปิยปัจจานิกาโหตุสุขีอัตตานังพยานันตุสัพเพติกัจจาสัพเพเปติกาสัพเพเปตาสัพเพอสุรกายาสัพเพเปตาวัตุโยสัพเพเปติสยาสัพเพวินิปาติกาวราปิยปัจจานิกาโหตุสุขีอัตตานังพยานันตุอิมัสมิจารามิอิมัสมิจารามิสัพเพสัตตาวราปิยปัจจานิกาโหตุสุขีอัตตานังพยานันตุอิมัสมิสุโหติเมสัพเพสัตตาวราปิยปัจจานิกาโหตุสุขีอัตตานังพยานันตุอิมัสมิมังคลจักรวาเลสัพเพสัตตาวราปิยปัจจานิกาโหตุสุขีอัตตานังพยานันตุทัสสะปุริสาสุรทิตายสัพเพสัตตาวราปิยปัจจานิกาโหตุสุขีอัตตานังพยานันตุอิมิหิทัสสะกาเลนิสาปนามิตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตานังปิระนังวเจตวาปิระนยะอุปกัปปังวเจตวาอนุปปะเกนะสัตตปังวเจตวาสัตตเปนะปริยตานังวเจตวาอปริยทานินะวิเหสังวเจตวาวิเหสยสัพเพสัตตาเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาสุขิโนสุขิตตาโหตุมาสุขิตตาติสัพเพสัตเตมิตายะติติเมตานังธัมมังเจตยะติติเจโตสัพพะพยาปัฏฐปริยุทธานิติมุจจติติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธานิตา
ทุกขปัตตาจนิตุขา
พยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจา
เม
สัพพะทังปุญญาสัมมาทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาตานังคาตันตุสัทธายสีลังอาคันตุสัพพะทาภาวนาปิรตานุกัจจตุเทวตาคา
สัพเพพุทธา
ปรัมปตาปัจเจกานันจยังมาลังอหันต นันตเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส
วัตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต
วาริวหาปุระปริปุริติสการังเอวะเมวะอิโตทินะเปตนาวะกปติ อิชิตังปชิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุระตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัจตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววัตตโยสุขิติกายโยภวะอภิวัตนาสิริสติจังวุตตปัจจายโนจัตตารธรรมวัฏ
ติ
อายุวันโนสุขังพลังสิบประการคืออายุวันนะสุขภาละย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสติภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่ออรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันธทานิมะยัง ภันเต คัจฉามะ พหุกิจจามะยัง พหุกะระณียา
ยะถา
สาธุ